วันนี้ลัทธิครอบครัวไทย มหาอำนาจนะครับ มาแนะนำ ให้รู้จัก ผังการเงินนะครับ ซึ่ง ผังการเงินที่เรียกว่าการเงินของรถแมพสองนั่นเอง ซึ่งครอบครัว ลัทธิครอบครัวไทย มหาอำนาจใหม่นะเราเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์นะมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ นะ จะนำคอนเซปต์ การเงินเนี้ย ไปสู่ความเป็นจริงเรียลิตี้นะครับ นะครับซึ่ง ก็มาจาก มาตรฐาน สูงของประเทศไทยนั่นเองเรียกว่า The Super Standard ไทยนะฮะ ซึ่งจะมีสี่แพลตฟอร์มนะ แล้วก็สิบปฏิวัติ แต่ทีนี้ก่อนที่จะ สิบปฏิวัติจะทำงานได้นะครับก็จะต้อง มีการเงินนั่นเองนะครับ เพื่อเดินเพื่อเดินไปเป็นรถแบบสองไงคือมีถนนให้เดินอะ ถนนให้ขับเคลื่อนไปในรถแบบสองว่าจะต้องทำอะไรทีนี้เงินเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำมันนั่นเอง มันจะทำให้ อ่า The Super Standard เนี่ยมัน มัน อ่า เกิดขึ้นเป็นจริงเดินไปสู่เป้าหมายได้ด้วยคอนเซปต์ เหล่านี้ขอเชิญดูคอนเซปต์นะครับ หนึ่ง เอาก่อนดูคอนเซปต์ก็ดูนี่ก่อนต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ อำนาจของบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งมันคืออำนาจอธิปไตยนั่นเอง ทำให้เกิดขึ้นจากสี่สิบล้านเสียงนะครับ คือสี่สิบล้านเสียงบัตรประชาชนต้องส่งมาด้วยนะครับ ไม่ส่งก็เหมือนไม่มีคนขับ บัตรประชาชน บัตรประชาชนก็เหมือนท่านมีบัตรใบขับขี่นั่นเองนะครับมีใบขับขี่แล้วฉันจะขับรถ ขับรถเอ่อ มาตรฐานสูงขับรถของครอบครัวไทยนะนะครับนะครับ ต้องมีใบขับขี่ใบขับขี่ก็ส่งมากันนะยืนยันยืนยันปุ๊บก็ก็จะเริ่มมาใช้งานละหนึ่ง ต้องเข้าร่วมกู้ชาติกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ นะครับอันนี้นะครับ ก่อนที่จะ ได้การเงินจะต้องมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก่อนซึ่งจะ รวบรวมใบแสดงเจตจำนงอ่ะ สี่สิบล้านใบก็คือรวบรวมเนี่ย นะสี่สิบล้านโหวตสี่สิบล้านใบใบแสดงเจตจำนงโดยบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนง ส่งไปที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขบวนกู้ชาติพระสองมีหน้าที่รวบรวมไพร่พลอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ยุคนี้ศัตรูเราไม่ได้เป็นคนถือมีดดาบมายึดประเทศเหมือนอย่างสมัย พม่ามายึดประเทศแต่ตอนนี้ศัตรูของเรามันเป็นทั้งโลกเลยเป็นนอมินีเข้ามาหมด นะแล้วก็ตัวในประเทศเองก็ออกกฎหมายกฎหมายเอื้ออำนวยกับต่างชาติซะมากกว่า ผลประโยชน์ตกกับต่างชาติตกกับนายทุน นะครับโดยมีระบบระบอบต่างๆให้นายทุนได้ใช้อย่างสบายกว่าคนไทย เสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมันจึงเป็น ศัตรูที่ทำให้ประชาชนไม่มีความมั่งคั่ง นะ กลายเป็นทาสไม่ถูกต้องเพราะนั้นต้องกู้ไงเพราะนั้นทาสก็ต้องกู้ นะเราเป็นทาสยุคใหม่ก็ต้องกู้เพื่อไม่ไม่เป็นทาสยุคใหม่เพื่อจะเป็นไทยนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าร่วมกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ นะ ทีนี้ก็การจะร่วมกู้ก็จะต้อง สะสม เงินกันด้วยการสละวันละสี่บาทเพราะเราจะไปเอาสี่แพลตฟอร์มไงเนี่ย เราจะมาเอาสี่แพลตฟอร์มของ Super Standard เราจ่าย เราจ่าย สี่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มละหนึ่งบาทนะถูกมากแพลตฟอร์มละหนึ่งบาทถูกมากเลยนะครับจ่ายถูกมากๆต่ำมากๆก็เท่ากับว่าสะสมไปวันละสี่บาทเป็นเวลาสิบปีเพราะเราหลงทางมาเก้าสิบปีเหลืออยู่สิบปีก็จะครบรอบหนึ่งร้อยปีดังนั้นที่ต้อง สะสมวันละสี่บาท มันก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับ เงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทไปคูณกับ อ่าห้าสิบล้านคนอ่ะ เราคิดเป็นตัวเลขกลมๆเพื่อเข้าใจง่ายห้าสิบล้านคนประชาชน ที่มีสิทธิ์เสียงเลือกตั้งนะฮะจริงๆก็มีห้าสิบสองล้านแต่คิดเป็นเลขกลมๆห้าสิบมันจะได้เห็นภาพมันได้ง่าย ก็เท่ากับว่าต้องใช้เงินถึงเจ็ดแสนนะฮะ อ่า เจ็ดแสนสามหมื่น ล้านนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น ล้านนะฮะอันนี้นะฮะ เงิน เจ็ดแสนสามหมื่น ล้าน นะครับให้ไปหารแบ่ง จะได้ตำบลละหนึ่งร้อยล้านอย่างนี้นะฮะหารแบ่งได้ตำบลตำบลละ ถามว่าไอ้เงินที่มาจากไหนก็นี่ไงมาจากประชาชน ตัดสินใจนะที่จะ ตัดสินใจที่จะใช้ The Super Standard นะเหมือนกับเราตัดสินใจที่จะ เอาใบขับขี่นี้ไปขับรถ Ferrari รถ Lamborghini รถอะไรแพงๆเงี้ยเราก็ต้องเก็บเงินสะสมใช่ไหมครับใช้เงินใช่ไหม เหมือนกันอันเดียวกันนี่แหละครับเนี่ยเราอยากได้ The Super Standard ก็อยากได้รถที่มีมาตรฐานสูง เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างเงี้ย แต่คราวนี้เราจะใช้ในการปกครองก็ต้องใช้ The Super Standard เพื่อมาปกครองประเทศด้วยสี่แพลตฟอร์ม นะก็เหมือนเราเก็บเงินสะสมซื้อรถ แพงๆอ่ะรถ Lamborghini เบอร์ เบอร์อะไรบูกาตี้ โรลส์รอยอะไรเงี้ยนะเอาเอาเป็นว่าเก็บเงินสะสมแล้วกัน สิบปีนะ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท นะ ไอ้เงินตัวเนี้ย เมื่อไปคูณกับจำนวนประชากรเนี่ยมันจะเป็นเงิน เจ็ดแสน นะครับ สามหมื่น ล้านบาท เงินอันเนี้ย เป็นเงินที่ต้อง คือลมมันพัดผมจะไม่ต้องล็อก ให้กระดาษนี้อยู่เพราะนี่เป็นการทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน นะ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ต้องทำแบบชาวบ้านเขียนด้วยมือ อธิบายตาม อธิบายบนหลังคาบ้านนะครับอันนี้อยู่ข้างบนนี่นะครับ ให้เห็นว่าอยู่บนหลังคาบ้าน นะ เพื่อ อธิบายไปยังทุกๆบ้าน เดี๋ยวมาต้องแสงสว่าง ขยับอีกที นะฮะ เอาละเราเข้าใจแล้วว่าเออต้องสะสมแล้วล่ะนะสะสมวันละสี่บาทก็ไม่แพงนี่นะ วันละสี่บาทสิบปีเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย มันทำให้ตำบลของท่านอ่ะ มีเงินตำบลละหนึ่งร้อยล้านเป็นเงินของประชาชนนะ คือประชาชนต้องทำเองรัฐบาลไม่ทำให้หรอกอย่างเงี้ยจะไปรองบประมาณก็ไม่มี ไม่ต้องไปรองบประมาณไม่ต้องรอพรรคการเมืองใดๆทำให้เพราะพรรคการเมืองมันก็ต้องไปรองบประมาณอยู่ดีไม่ต้องอาศัยพรรคการเมืองเลยนะท่านไม่มีความจำเป็นต้องอาศัยพรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องอาศัยสสเลยนะครับ นะท่านทำด้วยตัวท่านเองด้วยเนี่ยเพียงแค่ตกลงที่จะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยแค่นี้เอง ท่านมาเป็นสมาชิกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งท่านเป็นอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะแต่ละหลังอ่ะ นะบ้านแต่ละหลังมีบัตรประชาชนอยู่แล้วท่านเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัตินะของครอบครัวไทยมหาอำนาจเมื่อเป็นสมาชิกก็ต้องปฏิบัติตามนะครับอ่า นี้เราก็ ลงทุนวันละสี่บาทสิบปีเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะฮะ แล้วก็ ทำให้ตำบลแต่ละตำบลจะมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านนะถ้าเราทำเร็วแค่ไหน ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเงินก็จะเข้าตำบลเนี่ยภายในหนึ่งเดือนก็เข้าแล้วเนี่ยไม่เห็นต้องไปรองบประมาณเลย ไม่ต้องอาศัยสสพรรคการเมืองเงินมาแล้วหนึ่งร้อยล้านเงินของประชาชนนะ เพราะเงินมาจากท่านวันละสี่บาทนี่ไง สิบปีแต่ที่นี่ไม่ไม่ต้องรอสิบปีไงไม่ต้องรอสิบปีนะเทคนิคคือต้องไม่ไม่ต้องรอสิบปี แต่เงินจำนวนเนี่ยมันเป็นจำนวนสิบปีเออไม่ต้องรอแล้วถามว่าเอาเงินมาจากไหน เงินมาจากธนาคารแห่งชาติฮะ เพราะท่านส่งมาสี่สิบล้านเสียงเนี่ย สี่สิบล้านโหวตสี่สิบล้านเสียงเนี่ย มันไปประกาศที่ขบวนกู้ชาติสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติให้กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจธิปไตย นะ คือท่านส่งสี่สิบล้านเสียงส่งมาที่ขบวนกู้ชาติจากสองและขบวนกู้กู้ชาติจากสองไปประกาศที่รัฐสภา ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเลยนะครับ นะประกาศให้รัฐสภายอมรับ นะให้รัฐสภายอมรับ นะยอมรับรับทราบรับไม่รับก็ต้องประกาศ นะเพราะเราไม่ได้มาทำรัฐประหารนี่ครับสามารถประกาศเองเลยแต่นี่เราทำแบบ สง่างามด้วยการให้รัฐสภายอมรับรับทราบรับรู้และเป็นผู้ประกาศ นะ นะฮะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ประกาศเราทำเองก็ได้นะเป็นอย่างนั้นแต่นี่เราให้เกียรตินะ เพราะฉะนั้นรัฐสภาก็ต้องประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอำนาจธิปไตยนั่นเองนะของประชาชนนะ เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยนะครับนะแต่เราให้รัฐสภาประกาศ นะเพื่อเป็นการ ยอมแพ้ว่างั้นนะพูดง่ายรัฐสภายอมแพ้แล้วยอมแล้วก็ ส่งมอบต่ออ่าให้เป็นระบบระบอบใหม่อย่างเงี้ยรัฐสภาประกาศอย่างเงี้ยมันสง่างามสวยงามกว่าประกาศเอง เพราะเราไม่ได้ทำรัฐประหารเนี่ยเลยไม่ต้องเลยไม่ประกาศเองก็จะไม่ให้รัฐสภายอมแพ้เออยอมแพ้แล้วประกาศ ยอมรับ แล้วก็มอบอำนาจต่อไปยังประชาชนที่เป็นกระบวนกู้ชาติจากสองเพราะกระบวนกู้กู้ชาติจากสองจะมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลไง จะมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลอ่าเพราะนั้นกระบวนกู้ชาติสองก็ต้องไปที่รัฐสภาให้รัฐสภายอมรับ อ่ารัฐสภาก็ต้องยอมรับเพราะประชาชนส่งมาสี่สิบล้านเสียงอะ ไม่ยอมรับได้ไงประธานรัฐสภามีหนึ่งเสียงอะมีแค่หนึ่งดุลอะประชาชนมีสามดุลส่งมาตั้งสี่สิบล้านเสียงประธานรัฐสภายังไงก็ต้องประกาศ นะ เมื่อประธานเมื่อรัฐบาลรัฐบาลประกาศปุ๊บ ธนาคารแห่งชาติก็จะ อยู่ภายใต้กฎหมายความมั่นคงนี่ไงธนาคารแห่งชาติก็ต้องจ่ายเงินไปก่อนเจ็ดสี่แสน ทำไมต้องจ่ายก็เพราะประชาชนไม่ได้โกงเนี่ยประชาชนนี่เขาเขาก็บอกแล้วสัญญาแล้วเขาส่งวันละสี่บาทสิบปีอะนะธนาคารแห่งชาติมีเงิน ก็ต้องจ่าย เจ็ดจุดสาม แสนล้านมา ซึ่งธนาคารแห่งชาติต้องจ่ายมันก็ไม่ต่างกับเวลาที่ค่าเงินบาท ลดลงเนี่ย ไม่เสถียรรัฐบาลไอ้ธนาคารแห่งชาติทำไมก็ต้องเงินไปสู้กับค่าเงินบาทเพื่อรักษาเสถียรของเงิน บางประเทศสู้กันเป็นล้านๆนะแต่นี่เราแค่ เจ็ดจุดสาม เพราะฉะนั้นต้องจ่ายอยู่ดีเสร็จแล้วไอ้เงินนี่จำนวนประชาชนประชาชนรับผิดชอบเห็นไหมประชาชนรับผิดชอบวันละสี่บาท แต่ธนาคารแห่งชาติถ้าเกิดทำเสียเกิดเอารักษาค่าเงินไม่อยู่เสียไปเจ็ดสิบ เจ็ดแสนอย่างเงี้ยเจ็ดแสนล้านอย่างเงี้ย เสียไปก็เสียเฉยเพราะว่าทำหน้าที่ถูกต้องนะ มันก็เป็นผิดจังหวะผิดเทคนิค ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็เสียเปล่าๆศูนย์เปล่าแต่นี่ไม่ศูนย์ประชาชนเขารับผิดชอบอยู่นี่ไงเขาจ่ายวันละสี่บาทสิบปีอ่ะ ธนาคารแห่งชาติจะต้องจ่ายอยู่แล้วโดยเงื่อนไขนะแล้วอย่างมันเป็นภัยพิบัติที่ประชาชนประสบธนาคารแห่งชาติก็ต้องช่วยอยู่ดีนะ นี่แหละคือการไปลงทุนเอาอำนาจรัฐการลงทุนสี่บาท นะฮะ สี่บาทนะฮะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย เนี่ย มันขาดอยู่สี่ร้อยบาทจึงจะครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นี่ให้ท่านเติมเข้าไปอีกสี่ร้อย เป็นเงินสดเพื่อที่ขบวนกู้ชาติจากสองจะได้ไปขับเคลื่อนเพราะกว่าจะเพราะกว่าขบวนกู้ชาติจากสองจะรวบรวมได้สี่สิบล้านเสียงอ่ะมันต้องใช้เวลาต้องมีขบวนเกิดขึ้น ต้องมีการจัดตั้งต้องใช้งงใช้เงินเพราะฉะนั้นเงินสดต้องมาก่อนเงินสดมาจากไอ้ตรง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ที่มันขาดอยู่สี่ร้อยเนี่ยแหละครับสี่ร้อยผมเลยให้ท่านซื้อเป็นกล่องของขวัญธิปไตยอ่ะในกล่องของขวัญธิปไตยมีราคาสี่ร้อย สี่ร้อยท่านได้ซื้อและได้ของขวัญด้วยแล้วก็เป็นการ ตอบแทนคุณแผ่นดินและเป็นการ ลงทุนของท่าน นะไปเอาอำนาจแห่งรัฐประชาชนก็ได้อำนาจแห่งรัฐจะสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเลยไม่ต้องไปเลือกตั้งท่านเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเลือกตั้งท่านเลือกทุกๆสี่ปีท่านไปเลือกทำไมการเส้นทางนั้น มาเส้นทางนี้สิครับเส้นทางรถไปสองเนี่ย นะฮะแต่ที่โลกปัจจุบันนี้มันเนื่องจากประชาชนมีหนี้ครัวเรือนสูงนะครับประเทศก็มีหนี้สูงตั้งสิบล้านล้านบาท แล้วมาเจอวิกฤตโลกสามอย่างเข้าไปเช่นเจอเทคโนโลยี disruption เจอพวก ห้าจี หกจี อย่างเงี้ย แล้วยังมาเจอเงินเฟ้อนะ มาเจอไอ้ภาวะโควิดอีก ทำให้เศรษฐกิจแย่แล้วเจอสงครามยูเครนและรัสเซีย นะแล้วมีผลกระทบ ผลกระทบทั้งหลายอย่างเนี่ย แล้วมีเงินเฟ้อแล้วทำให้โลกเจอภาวะโลกรวนอีก แล้วมี new normal ใหม่เกิดขึ้นอีกเพราะนั้นเราเจอผลกระทบอย่างเงี้ย จึงถือว่าเป็นเจอภัยพิบัตินั่นเอง เจอภัยพิบัตินะ อันนี้ก็เป็นภัยพิบัติตีเป็นภัยพิบัติโควิดเนี่ยเทคโนโลยี ห้าจี หกจี เป็นภัยพิบัติ ที่ทำให้ประชาชนหมดสภาพไม่มีงานทำ พอ หกจี มันทำงานแทนมนุษย์ได้หมด เจอสงครามยูเครนอีกค่าเงินเฟ้ออีกนะครับ นะเจอโลกรวนอีกแล้วมี New Normal ออกมาใหม่มีระเบียบโลกใหม่ออกมาอีกโอ้เจอผลกระทบหลายอย่างเพราะฉะนั้นประชาชนไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงเลยถือเป็นภัยพิบัติที่มา คุกคามประชาชนดังนั้นธนาคารแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ต้องร่วมมือแก้ไขนะต้องร่วมมือแก้ไขกับประชาชนเพราะนี่คือ ภัยพิบัติมาคุกคามอ่ะนะ ธนาคารแห่งชาติก็ต้องร่วมมือนะครับ ทีนี้การร่วมมือของธนาคารแห่งชาติ ก็คือเปิดโปรเจกต์นำร่องเพื่อทำการค้าพอเพียงจิซึม ที่จะมาแทน capitalism ต้องเปิดการค้านี้ใหม่นะ เพื่อให้เป็นทางเลือกใหม่กับโลก นะแล้วก็เกิดองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นคือต้อง ต้องเปิดโปรเจกต์นำร่อง เมื่อเปิดโปรเจกต์นำร่องที่ทำการค้าแบบนี้ ธนาคารชาติก็ต้องจ่ายมาเจ็ดสามแสนล้านเพื่อให้ตำบลได้หนึ่งร้อยล้านตำบลนี้ก็จะไปจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ เมื่อเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจมันก็จะทำให้ เกิดการ ค้าขายเนี่ยในระบบนี้เพราะตำบลมหาอำนาจที่มีสี่หน้าที่หนึ่งเป็นรัฐสภา นะสองเป็น ซี บี ดี ซี ของธนาคารแห่งชาติเป็น ซี บี ดี ซี นะฮะเพราะเราจะทำให้สกุลเงินบาทเป็นสกุลเงินหนึ่งของโลกนะ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นผู้ส่งสินค้าเองนะเป็นผู้ส่งสินค้าเองนะครับในพื้นที่ตำบลเขาเขา ใครเข้ามาส่งสินค้าไม่ได้ตำบลต้องเป็นผู้ส่งเพราะฉะนั้น ระบบการค้าจึงขึ้นอยู่กับตำบลนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตำบลก็จะควบคุมให้เกิดการค้าพอเพียงจิตซึมเกิดขึ้นนั่นเองเป็นแบบนี้ ส่วนอันที่สี่นั้นเป็นพุทธนิกายคอสมิกเป็นการ ทำงานน้อยลง มีเวลามากขึ้น ส่งภาษีทุกสุข นะ อันนั้นเดี๋ยวไปว่าอีกทีแต่ไอ้สามอันแรกนี่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น องค์การตำบลมหาอำนาจมีสี่หน้าที่คือหนึ่งเป็นรัฐสภาสองเป็นธนาคารแห่งชาติสาขาย่อย ทำ ซี บี ดี ซี ให้เกิดขึ้นนะ แล้วก็ เป็นผู้ส่งสินค้าแล้วก็ ทางด้านจิตวิญญาณเสียนี่นี่คือองค์การตำบลมหาอำนาจ จะเกิดขึ้นได้ก็โดยได้มาจากตำบลละหนึ่งร้อยล้านได้มาจากธนาคารชาติจ่ายมา เจ็ดจุดสาม แสนล้านซึ่งมาจากประชาชนรับ ผิดชอบ ให้สัญญาวันละสี่บาทสิบปีประชาชนจ่ายวันละสี่บาทเป็นเวลาสิบปีเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ไอ้เงินเนี่ยประชาชนไม่ต้องจ่าย เพราะธนาคารชาติจ่ายไปแล้วไงจ่ายมาเข้าไปอยู่ในตำบลเรียบร้อยแล้วนะประชาชนไม่ต้องจ่ายแต่ว่าโดยสัญญาประชาชนจะจ่ายเองวันละสี่บาท นะรับผิดชอบเองนะ ถ้าเกิดมันไม่ work อ่ะถ้าเกิดมันล้มเหลวนะพูดง่ายๆถ้าเกิดมันล้มเหลวอ่ะซึ่งโอกาสล้มเหลวน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก นะเพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็ให้ประกันไว้ว่าถ้ามันล้มเหลวเออประชาชนก็จ่ายวันละสี่บาทประชาชนไม่รู้สึกหรอกวันละสี่บาทสิบปีจ่ายไปเถอะเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหรือจะยืดไปยี่สิบปีวันละสองบาทก็ยังได้ก็ทำได้ธนาคารชาติไม่ได้รีบร้อนเอาเงินไปไหนเลย นะเพราะนั้นธนาคารแห่งชาติก็ต้องให้ความร่วมมือในการเปิดโปรเจกต์นำร่องนั่นเองนะนี่โปรเจกต์นำร่องทำให้องค์การตำบลมหาอำนาจมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้าน นะเนี่ย ถ้าประชาชนรวบรวมได้สี่สิบล้านเสียงภายในหนึ่งเดือน เออหนึ่งร้อยล้านก็เข้าไปตำบลแล้วเดือนเดียวก็เข้าเข้าแล้วเห็นไหมไม่ต้องไปรอสสเลยไม่ต้องรอพรรคการเมืองเลยไม่ต้องอาศัยพวกนั้นเลย อาศัยตัวเองนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจงทำตัวตามหลักของศาสนาพุทธตนเป็นที่พึ่งแห่งตน รวบรวมก็ได้สี่สิบล้านเสียงภายในหนึ่งเดือนทำไมจะทำไม่ได้มันทำได้อยู่แล้ว ท่านก็จะมีเงินเข้าตำบลด้วยหนึ่งร้อยล้านแล้วหนึ่งร้อยล้านแบ่งมายี่สิบล้านกระจายให้กับ คนในตำบลนั้นที่เป็นจิตอาสาต่างๆมาร่วมงานท่านอยากไปร่วมงานก็ไปก็สมัครเป็นจิตอาสาของตำบลนั่นนะครับเพื่อไปทำเพื่ออธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจในเส้นทางร่วมสองในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งใช้ The Super Standard เป็นมาตรฐาน เนี่ย เงินก็จะเข้าตำบลกันเยอะแยะมากมายเงินก็จะ ผมนี่กำหนดให้ครอบครัวหนึ่งได้หนึ่งแสนนี่ไงหัวหน้าครอบครัวได้หนึ่งแสนก็มาจากเงินเนี่ยแต่ละตำบลเนี่ยเขาจะแบ่งมาให้ ส่วนโรงเรียนได้ห้าล้าน วิทยาลัยมหาวิทยาลัยได้หนึ่งได้ห้าล้านเหมือนกันแล้วก็ใครที่เป็นรวมตัวกันเป็น จิตอาสาเช่นอสมรวมตัวกันเป็นอสมมหาอำนาจก็จะได้สองล้าน นะฮะแล้วก็ จิตอาสาชุมชนอ่ะ จิตอาสาชุมชนชุมชนนะฮะ ก็แจ้งมายังจิตอาสาชุมชนให้รู้ด้วยว่าที่นี่สร้างกิจดาพินิหารให้เกิดในยุครอสิบนั่นเองเพราะเราอยู่ในยุครอสิบเพราะนั้นก็จะเกิดกิจดาพินิหารกับยุครอสิบเพราะนั้น จิตอาสาชุมชนก็ต้องมาแล้วก็ได้สองล้านตำบลหนึ่งก็ได้สองล้านอย่างเงี้ย นะจิตอาสาชุมชนมานะครับก็ได้สองล้านส่วนจิตอาสาอื่นที่อยากจะช่วยก็มาได้เหมือนกันก็ได้สองล้าน จิตอาสาอื่นก็นำโดยพวกศิลปินดาราทั้งหลายก็มานำจิตอาสาต่างๆได้อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อมาเป็นติวเตอร์อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจในหลักการ ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะซึ่งใช้ The Super Standard ขับเคลื่อนไปบนถนนรถแบบสอง ของขบวนกู้ชาติพระราชอาณาจักรสองนั่นเอง นะทีนี้โปรเจกต์นำร่องคืออะไรโปรเจกต์นำร่องก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งให้องค์การตำบลมหาอำนาจ มีฐานะสี่ฐานะนี่ไงเป็น ซี บี ดี ซี นะเป็นสภาเป็นขนส่งเป็นพุทธคอสมิก เป็นสาขาย่อยนะฮะไปว่าอีกที แล้วสอง จ่ายค่าสมัครนะฮะ แทนประชาชนเนี่ยแหละจ่ายค่าสมัครนะ ซึ่งจะรับสมัครสี่ภูมิพลนะครับเนี่ย ใครอยากเป็นรัฐบาลชั่วการที่มีอำนาจสามดุลก็มาใครอยากเป็นเจ้าหน้าที่ประจำ ไอ้ตำบล ก็มานะครับ ใครอยากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไอ้องค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ยก็มานะครับ ทีนี้ประชาชนเป็นรัฐบาลเองอันนี้ประชาชนเป็นเองเลยนะครับเพราะท่านสมัครมาแล้วนะ และส่วนนี้ทหารรับหนึ่งล้านนายใครอยากเป็นทหารไซเบอร์ก็มาเป็นหนึ่งล้านนายอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้คือการรับสมัคร รับสมัครสี่ภูมิพลนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็สามารถคืนกลับได้ภายในสอง ภายใน คืนกลับ ยี่สิบ ปีก็ได้ ก็ตกวันละสองบาทเนี่ยมาจากกันเนี้ย เนี่ยเนี่ยสี่บาทเนี่ยนะแล้วขาดอยู่สี่ร้อยเนี่ย ที่ท่านซื้อกล่องของขวัญที่ตายนะก็เหมือนการลงทุนถ้าจ่ายเงินสดสี่ร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงสามารถจ่ายคืนกลับได้นะ ลงทุนสี่ร้อยเพื่อได้ เพื่อได้ของขวัญ ที่ปไตยนั่นเอง ทีนี้เงิน เจ็ดจุดสาม แสนล้านเนี่ยกระจายไปทุกตำบล นะ กระจายไปทุกตำบล ก็ให้ตำบลละหนึ่งร้อยล้านไปเลย หรือท่านจะไปหารแบ่งตามจำนวนประชากร ก็ ก็ได้นะฮะแล้วแต่เราคิดสูตร นะ อาจจะคิดตามจำนวนประชากรก็ได้เดี๋ยวไปคิดกันอีกที เพื่อให้เกิดแรงจูงใจ นะและแรงแปรพักแก้ปัญหาชาติได้ทันไวทันโลก ทันโลกคือทันเนี่ย คือเราเราไม่อยู่ภายใต้วิกฤตนี้ พอมีเงินมาแล้วโอ้โหมีเงินมาเข้าตำบลแล้วหนึ่งร้อยล้านแล้วก็จะช่วยให้ประชาชน มีเรี่ยวมีแรง เงินเนี่ยจ่ายคืนไม่โกงแน่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้อง ต้องอนุมัติเพราะประชาชนไม่โกงนะมีสัญญานะครับเงินก็จะไปยัง ตำบลไปวัด ผู้ใหญ่บ้านเจ้าบ้านทั้งหลายกลุ่มอาสาอื่นก็มาร่วมนะผู้ใหญ่บ้านเจ้าบ้านนี่ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันอะไรนี้ก็ไม่มีนะตำแหน่งนี้ก็หายไปนะครับ ท่านได้รู้ว่าจะหายไปหรืออบตรู้ว่าจะหายไปเนี่ยท่านก็มาร่วมกับประชาชนเลยนะครับ นะอบตก็มาร่วมเลยนะครับ พอร่วมแล้วก็จะมีเงินนะเงินจาก ร้อยล้านนี่แหละครับก็จะแบ่งมาให้ถือว่าเป็นท่านเป็นพวกกลุ่มจิตอาสา อ่ะก็จะได้เงินเงินก็จะแบ่งมาเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นขอเชิญตื่นกันทุกๆตำบล นะฮะมาใช้การเงินของรถสอง ได้แล้วนะครับเอาละผมก็แนะนำให้ผมว่าคงเข้าใจกัน สงสัยอะไรไปว่ากันอีกทีนึงในรายการอื่นๆครับคลิปนี้ขอจบอย่างนี้ลมมาแรงแล้ว สวัสดีครับ